ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นนะครับเป็นช่วงของวันสตรีสากลนะครับดังนั้นทางด้านของการวิเคราะห์ของ MSCI และก็ Bank of America Securities นะครับได้มีการทำการวิจัยนะครับว่าบทบาทของคุณผู้หญิงที่อยู่ในทีมการบริหารบอร์ดบริหารนะครับในภูมิภาคต่างๆเป็นอย่างไร แล้วก็โฟกัสกันมาที่เอเชียนะครับพบว่าเมื่อไปเทียบกับภูมิภาคอื่นของโลกไปแล้ว ภูมิภาคเอเชียมีสัดส่วนนะครับของคุณผู้หญิงที่อยู่ในทีมบอร์ดบริหารเนี่ยจำนวนต่ำกว่าสากลค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่ามีผู้หญิงเอเชียมีสัดส่วนแค่ 20% เท่านั้นที่สามารถเข้าร่วมบอร์ดบริหารเพิ่มขึ้นจาก 12 ปีที่แล้วเพียงแค่ 7% แค่นั้นเอง ทีนี้การมีส่วนร่วมของคุณผู้หญิงในบอร์ดบริหารนี่ถือเป็นมาตรวัดสำคัญนะครับที่ติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศทั่วโลกเลยนะครับกลุ่มนักวิเคราะห์และนักยุทธศาสตร์ของ Bank of America ระบุในรายงานบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีและดูโปร่งใสมากขึ้นในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แต่ว่าบริษัทต่างๆในภูมิภาคยังมีเรื่องที่ต้องจัดการอีกมากเพื่อบรรลุความเท่าเทียมที่แท้จริง รายงานบอกว่าแม้ว่าบริษัทนะครับจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ เปิดเผยแผนการในการสนับสนุนการจ้างงานที่เท่าเทียมกันระหว่างเพศนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับยังมีเรื่องของช่องว่างด้านค่าจ้างนะครับการเข้าร่วมบอร์ดบริหารชายหญิงยังต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะแมทที่เจ้านะครับเป็นหนึ่งในนักวิเคราะห์นะครับบอกว่าสัดส่วนของผู้หญิงเพิ่มเติมขึ้นจริงนะครับแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยผู้หญิงในฝ่ายบริหารไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะเลยนะครับบริษัทที่ลุกขึ้นมานะครับโดยสัดส่วนของบริษัทที่ลุกขึ้นมาสนับสนุนความท้าทายทางเพศนะครับมากขึ้นถึง 67% แต่ว่าสัดส่วนพนักงานหญิงในบริษัทพวกนี้เป็นหญิงแค่ประมาณ1ใน 3 35% แค่นั้นเอง รายงานของ Women on Board ฉบับล่าสุดของดัชนี MSCI นะครับบอกว่าเอเชียมีความก้าวหน้านะครับในด้านความโปร่งใส แต่ก็มีสถิติหลายสถิติเลยที่ล้าหลังกว่าภูมิภาคอื่นๆ แครีวังนะครับและก็ธัญญามาทันดานักวิเคราะห์ MSCI เขียนรายงานบอกว่าเอเชียนะครับส่วนใหญ่เลยประสบปัญหาการดึงดูดและรักษาการจ้างงานแรงงานผู้หญิงไว้ในภาคเอกชน โดยเฉพาะตำแหน่งบริหารและผู้อำนวยการ MSCI ยังบอกนะครับว่าในบรรดาประเทศเอเชียด้วยกันเอง ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะครับสองประเทศยักษ์ใหญ่ของเอเชียเหนือนะครับสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมสำหรับผู้หญิงที่น่าเป็นห่วงนะครับสัดส่วนตำแหน่งกรรมการทั้งหมดที่ดำรงตำแหน่งนะครับโดยผู้หญิงในปีที่แล้ว 2022 เกาหลีใต้มีเพียง 12.8% ญี่ปุ่น 15.5%ทั้ง 2 ประเทศต่ำกว่าค่าเฉลี่ย MSCI World ที่อยู่ที่ 31.3 อย่างมากเลย จิตราเฮปเบิลนะครับเป็นหัวหน้าฝ่าย ESG และ Climate Asia Pacific ของ MSCI สัมภาษณ์กับ CNBC บอกว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกยังคงต้องตามหลังคู่แข่งทั่วโลกนะครับในด้านการรับเอาหลักการความแตกต่างหลากหลายมาเป็นหลักการสำหรับการพัฒนามนุษย์ แม้ว่าจะมีการกำหนดตำแหน่งโควต้าสำหรับผู้หญิงเอาไว้แล้วก็ตาม แต่กลายเป็นหลายประเทศนะครับที่กำหนดโควต้าเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ ยังมีผู้หญิงในบอร์ดบริหารที่จำนวนลดลง พร้อมกันนี้ MSCI บอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 15 ปีนะครับจนถึงปี 2038 ให้คุณผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนที่เท่าเทียมในบอร์ดบริหารมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับมีตัวเลขที่น่าสนใจว่าในเอเชียมีผู้หญิงที่ได้รับบทบาทนะครับผู้นำในการบริหารจัดการในระดับที่เยอะอยู่แล้วนะครับหลักๆเลยเวลาที่พูดถึงความเท่าเทียมในเอเชียน่ะประเทศไทยถือว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจนะครับเพราะมีสัดส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะมากทีเดียวนะครับแต่พอมาดูเอเชียโดยรวมต้องบอกว่าตลาดที่ค่อนข้าง conservative อย่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มีสัดส่วนผู้บริหารผู้หญิงที่น้อยมากๆนะครับและเคยมี remarks นะครับบอกว่าสำหรับทางด้านของเกาหลีใต้เนี่ยคุณผู้หญิงที่ก้าวขึ้นมาได้ส่วนใหญ่ลักษณะคล้ายกันครับก็คืออาจจะเป็นลูกหรือว่าเป็นหลานนะครับของกลุ่มบริษัทใหญ่ก็เป็นตระกูลที่เป็นเจ้าของบริษัทนั่นแหละครับที่จะได้ก้าวขึ้นมานั่งระดับบริหารอ่ะก็เป็นความน่าสนใจนะครับเนื่องในช่วงฤดูกาลของวันสตรีสากลแบบนี้ครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ